จมูกคางลดแก้ม แล้วทำมาเป็นธรรมชาติมากๆ ลูกค้าที่เข้ามาทำ3รายการใช่ไหม่
ใช
ช่วงนี้เยอะมาก
ถ้าเกิดทำสามรายการแต่ขอแบบธรรมชาติได้ปะ
หมายถึงว่าทำเหมือนไม่ทำทั้ง 3 รายการจริงๆอ่ะพูดถึงโปรก่อนไหมทำแบบไม่ทำเมื่อกี้เคสน้องผู้ชายเขาเข้ามาครั้งแรกได้แค่กังวลคางถอยอย่างเดียวจมูกอ่ะเหมือนมีแล้วล่ะก็ไม่ได้อยากกังวลอะไรแต่พอมาเจอคุณหมอปุ๊บปรับคางปุ๊บคางมาปุ๊บจมูกผมละครับ
ใช่ ใช่ อ่า ค่ะ อ่า
ปรึกษาจมูกเพิ่มวันนั้นก็เลยทำโปรคู่ไปก่อนวันนั้นพี่แจ้งไปแล้วว่าทำคางมันจะได้แค่นี้นะหน้าเราจะเรียวขึ้นนะแต่ตรงเนี้ยน้องกังวลพวกไขมันพวกอะไรด้วยมันต้องเก็บแก้ม
<laughs> เก็บแก้ม
ถ้ามีมันจะเป็นกระป๋องแก้มตรงนี้เรียกไขมันกระพุ้งแก้ม 3 รายการน้องทำแล้วจมูกคางลดแก้มแล้วทำมาเป็นธรรมชาติมากๆแทบจะดูไม่ออกเลยว่าทำจริงๆอ่ะกระพุ้งแก้มอ่ะมันจะขึ้นอยู่กับไขมันใช้เลเซอร์ไปแผลด้านในสองข้างถ้าไขมันเยอะค่าใช้จ่ายมันจะสูงกลมๆเลยนะ
อ่า
20-30 ใบเทาถ้าไขมันเราเยอะเราจะบวกเพิ่มตามปริมาณไขมันถ้าเราทำพร้อมกันนะ3รายการจมูกคางแก้มจากปกติรายการละ 35,000 เหมาๆนะ 150,000 บาท
อืม
แต่โปรพิเศษถ้าทำ3รายการทำครั้งแรก 29900 29900 รวมแก้มให้ด้วย
สอง โอ้